นี่เลยฮะ Metaplanet นะ Metaplanet เนี่ยเมื่อวานเรารายงานไปแล้วนะว่ามีการยื่นแล้วก็ปรับนโยบายจะปรับเปลี่ยนมาเอาตัว BTC เนี่ยมาถือเป็นอะไรนะเป็น backup ของ Company นะเป็นทุนสำรองของ Company ก็คือคำพูดง่ายๆทำคล้ายๆกับ MicroStrategy แหละนะฮะ Metaplanet เนี่ยคือบริษัทญี่ปุ่นเอาบอกตรงๆคือมันมาท่าเดียวกับ MicroStrategy พอเอา Bitcoin เข้ามาอยู่ในเรื่องของการ holding นะเป็น backup ในบริษัทเท่านั้นแหละหุ้นฮะหุ้นของ Metaplanet เนี่ยพุ่งกระฉูดแตกนะฮะ 90% หุ้นเนี่ยพุ่งแบบไม่ได้นัดหมายนะทั้งที่จะเข้ามาถือเนี่ยมูลค่าก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าหุ้นที่มันขึ้นไปเนี่ยมันเยอะกว่าเยอะเลยน่าสนใจมากเลยว่า Metaplanet เนี่ยจะดำเนินรอยตาม MicroStrategy ไหมนะฮะ
250米。
มีการบอกแจ้งมาเลยนะว่าจะ add BTC เข้ามาใน balance sheet เนี่ย 6.65 million นะ6ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐถามว่าเยอะไหมเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามันเป็นท่าเดียว MicroStrategy ไงสิ่งที่มันได้กลับไปคือหุ้นมันขึ้นมานะฮะ
向右前方左边右侧岔路。
90% งั้นเอาพูดตาม fact เลยนะผมรู้สึกว่าตอนนี้มันเข้าสู่ mainstream ไปเรียบร้อยแล้วค่อนข้างจะ confirm แล้วล่ะนะแล้วก็ใครที่อยู่ในแวดวงการเงินเนี่ยแล้วไม่ได้ยินคำว่า BTC เลย Bitcoin เลยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปอยู่ไหนฮะนี่ไม่เรียกว่าคุณกำลังอยู่ในแวดวงการเงินแล้วนะฮะ
300 米后靠右行驶。
มันต้องกระแทกเข้าไปในหูคุณสักทางใดทางหนึ่งนะเพราะว่าสื่อทุกสื่อนะไม่ว่าจะเป็น Bloomberg คือทุกที่อะผมยังไม่เห็นมีใครยังไม่ได้เล่น BTC เลยนะทุกคนเล่นจนมันชัดแล้วนะแล้วผมก็บอกแล้วว่าราคา BTC เนี่ยมันคือ marketing ที่ดีที่สุดของ BTC นะมันไม่จำเป็นต้องมีทีม marketing หรอกแล้วราคา
靠右行驶，随后在红绿灯右转。
BTC อะ marketing อยู่แล้วนะเมื่อราคาสูงขึ้นนะมันเป็นการ marketing ตัวเองจนตอนนี้มันเข้าสู่ mainstream แล้วนะฮะการที่หลายคนจะไปคาดหวังว่า BTC มันจะย่อลงมาเยอะๆนะฮะผมเห็นหลายคนเนี่ยก็คาดหวังนะที่มาพูดคุยหลังไมค์แล้วกันไม่ขอเอ่ยชื่อนะฮะคาดหวังว่าพี่เดี๋ยวมันจะลงไปหนักๆเลยนะมันจะลงไปพี่ผมว่านะต้องมีแบบ
右转。
20,000 นะต่ำกว่า 20,000 นะมีให้เห็นแน่นอนกลับไปเมื่อขึ้นไปถึงจุดนึงมันไม่มีใครไปต่อต้องย่อหนักๆต้องมีนะฮะมันก็มีความเป็นไปได้นะแต่ว่าไอ้คนที่คิดแบบนี้เนี่ยต้องถามกลับว่าแล้วถ้ามันไม่ลงไปอย่างนั้นล่ะคือมันก็อยู่แค่นี้แล้วมันก็ไม่ไปต่อก็คนที่จะไปมองว่ามันจะลงเยอะๆงั้นน่ะมันก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ต้องบอกว่าคุณมองจากอะไรนะครับหนึ่งคือถ้ามองจากความรู้สึกส่วนตัวว่าอยากให้มันลงไปเยอะๆคุณจะได้เก็บของเนี่ยดังนั้นทุกคนก็อยากให้มันเป็นอยู่แล้วล่ะนะลงไปเยอะๆให้เก็บของเนี่ยแต่คนที่มองแบบนี้นะส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนี้รู้ป่ะพอลงมาจริงๆก็ไม่เก็บเพราะว่ากลัวอีกกลัวมันลงต่ออีกแต่สุดท้ายก็ไม่เก็บอยู่นั่นแหละเป็นอย่างเงี้ยเยอะนะฮะคนมือเก่าเนี่ยผมไม่พูดถึงนะผมพูดถึงคนที่ใหม่ๆแล้วกันแล้วคนที่เล่นมานานแล้วก็โปรดเข้าใจด้วยนะว่าตอนเราเล่นใหม่ๆมันก็ผ่านจุดนี้มาใช่ไหมที่มันแบบเกี่ยงราคาอยู่นั่นน่ะแล้วก็เราก็มองอะไรที่แบบตามใจที่อยากจะให้มันเป็นนะฮะอันนี้คือจุดหนึ่งที่อยากจะบอกเวลาลงมาเนี่ยคุณก็ต้องดูก่อนว่าถ้ามันจะลงเนี่ยถ้ามองในมุมเทคนิคมันก็ต้องมีการหลุดโลนะหลุดโลที่มันสำคัญสำคัญหน่อยนะฮะถามว่าตอนนี้หลุดโลสำคัญไหมผมยังมองไม่เจอนะว่า 69,000 เนี่ยมันไม่ได้เรียกหลุดโลอ่ะ มันยังยกโลอยู่เลยนะฮะงั้นหลายคนที่แบบเดี๋ยวมันจะลงมาพี่นะฮะอันนั้นมันคือมองตามความรู้สึกทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยหลายครั้งเนี่ยพอมันไม่เป็นตามนั้นเนี่ยพอถามกลับไปว่าอ้าวแล้วถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยมันได้มีแผนสำรองบ้างไหมไม่มีเลยพี่รออย่างเดียวพี่ถ้าอย่างนี้นะอันนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะคือคุณมองอย่างนั้นได้ว่ามันพี่ผมว่าอย่างนั้นก็ลงมาอาจจะด้วยเหตุผลบางอย่างมีไปศึกษามาซึ่งอันนี้เราไม่ว่ากันนะเพราะหลายคนก็มีมุมมองไม่เหมือนกันอาจจะมีการมองข่าวอะไรแตกต่างกันแต่ว่าคำถามที่ผมมักจะถามกลับไปเสมอคุณมองไงก็ได้แต่ว่าถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่คุณมองอ่ะคุณมีแผน2ไหมนะฮะส่วนใหญ่ที่ผมจะได้รับคำตอบมาจากหลังไมค์เพื่อนๆมันมาปรึกษาผมเนี่ยก็คือไม่มีนะไม่มีว่าก็ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นได้มีซื้อไว้บ้างไหมไม่มีเลย <laughs> แล้วก็ยิ้ม <laughs> แล้วเราก็บอกว่าไอ้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เปล่าวะงั้น ก็คุยกันแบบเพื่อนนะจริงๆก็คือคุณก็ต้องมีแผน2อ่ะหรือคุณจะมองขึ้นก็เหอะนะแล้วถามว่าถ้ามันไม่ขึ้นอ่ะแล้วคุณมีแผน2บ้างไหมนะฮะมีผมก็ happy ละนะมันสบายใจแล้วทุกคนมองไงก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ต้องมีแผนบางแผนด้วยคุณมองขึ้นนะถ้าคุณมองขึ้นนะคุณก็ซื้อไว้ต่อนะฮะแล้วถ้ามันไม่ขึ้นแล้วมันลงมาแล้วมันติดดอยคุณเดือดร้อนมากไหมปรากฏว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนนะอันนั้นก็คือแผน2ของคุณละนะคุณก็คิดว่าผมไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่า
即将向右前方进入。
ยาวๆผมว่าผมก็ไปอยู่ดี อ่ะอย่างเงี้ยมันก็มาคุยกันได้นะฮะแต่ว่าถ้ามองอย่างเดียวมุมเดียวแล้ว ก็ action เดียวแบบเนี้ยอันนี้เป็นห่วงผมก็ไม่ได้ professional หรอกแต่ว่าเราคุยกันแบบบ้านๆเงี้ยบางทีมันก็ simple แค่นี้นะมองอะไรให้มันซับซ้อนมากมายจะประเมินจากกราฟ technical จะประเมินจากทฤษฎีจะประเมินจาก
200米后在红绿灯左转。
fundamental นะทุกคนก็ต้องเสพข่าวทั้งดูกราฟหลายทฤษฎี
左转。
ฟังอยู่ในกลุ่มแฝงตัวอยู่ตามที่ต่างๆทุกคนวิเคราะห์เราก็ฟังมาสุดท้ายคุณก็ต้อง judgment ไปสักอย่างเนี่ยคุณก็ฟังทุกๆคนไปจนหมดแล้วก็คุณก็จัดไปสักอย่างหนึ่งคุณว่าขึ้นพอคุณว่าขึ้นก็ action ตามขึ้นของคุณนั่นแหละแต่ว่าแล้วถ้ามันไม่เป็นตามนั้นล่ะทำยังไงนะอันนี้ก็คือเตือนเพื่อนๆไว้แล้วกันนะ บางคนเล่นมานานเองก็ลืมเรื่องพวกนี้ไปด้วยนะอาจจะไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่อ่ะกลับมาสู่ข่าวนี้กันเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะฮะยังคงมีหลายประเทศที่ไม่ได้เล่นเรื่องพวกนี้นะครับและนี่ก็กำลังจะเป็นอีก MicroStrategy แห่งเอเชียอีกที่หนึ่งหรือเปล่าที่กำลังจะฆ่าเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่อี Metaplanet เข้าซื้อ BTC เพิ่มอีกหุ้นมันก็ขึ้นอีกนะฮะนี่มันคือท่าเดียวกับไอ้ MicroStrategy เลยนะฮะแล้วก็มีการประกาศออกมาล่าสุดว่า Metaplanet เนี่ยจะทำ Web3 Infrastructure ฝากไว้นะเพื่อนๆเราดูทิศทางกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะหุ้นนี่ก็เนี่ยขึ้นแบบนี้เลยนะกระฉุดแตกปื๊ดๆเนี่ย